สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องสามบุปผาลิขิตฝันใน อี พี ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ สามสาวทำสัญญาปั๊มลายนิ้วมือเสร็จ ก็ตกลงกับเถ้าแก่อีกเจ็ดวันจะนำเงินที่เหลือมาจ่าย พระเอกเร่งขี่ม้าจนถึงตรงจริง ร่างกายบอบช้ำหนัก เซียวเว่ยมาดักรอที่ประตูเมือง แล้วถามว่าเรื่องแต่งงานไม่ราบรื่นใช่ไหม เพราะพ่อของเราทำให้พ่อของนางได้รับโทษ ช่างน่าเห็นใจพี่ใหญ่ ว่าที่พ่อตาต้องตายด้วยน้ำมือพ่อตัวเอง มีความแค้นต่อกันแบบนี้ เรื่องแต่งงานยังจะเป็นไปได้อยู่อีกหรอ แล้วนี่ก็ไม่ใช่ฝีมือของข้า แต่เป็นพ่อที่วางแผนในสายตาของพ่อแล้ว การแต่งงานของลูกชายหรือแม้แต่ของตัวเอง ล้วนเป็นแค่เครื่องมือแสวงหาอำนาจและประโยชน์ใส่ตัวเท่านั้นพ่อรู้ว่าถ้าขัดขวางการแต่งงานซึ่งซึ่งหน้า ย่อมจะสร้างความบาดหมางเสียเปล่าๆ เลยแอบดำเนินการเงียบๆ คนซื่อสัตย์แบบท่านคงจะปล่อยคนรักไปแบบตรอมใจ ถึงตอนนั้นค่อยรับบทพ่อที่แสนดีมาปลอบใจ แล้วก็จะได้ท่านไปช่วยงาน นี่แหละคือพ่อจอมแผนการของพวกเรา แท้จริงแล้วทั้งหมดเป็นฝีมือของเซียวเว่ย เขาต้องการให้พระเอกแตกคอกับพ่อ เพราะความอิจฉาริษยาพระเอกได้ยินเช่นนั้นก็ถึงกับกระอักเลือดจนสลบบนหลังม้า ฝ่ายนางเอกยังรอคอยเขากลับมา คิดว่าหายไปแบบนี้คงจะมีอุปสรรคหรืออันตรายอยู่ถึงไม่ติดต่อกลับ ซ่งอินจางทวงถามเซินหรูจั่วเรื่องแต่งงาน เขาตอบว่ายังไงแล้วก็ต้องแต่งนางเป็นเมียเอกแน่นอน แต่ตอนนี้สำคัญคือต้องไถ่ตัวนางให้เป็นไทเสียก่อน ซ่งอินจางถามไหนว่าไถ่ตัวได้ง่ายๆ ตอนนี้กลับบอกมีอุปสรรคเซินรู้จัวแถหากไถ่ตัวมาแต่งเป็นอนุก็พอจะทำได้ แต่หากต้องการแต่งเป็นเมียเอก ต้องผ่านการตรวจสอบจากฝ่ายตรวจการ จึงหาวิธีให้นางเป็นไทย ด้วยการหาครอบครัวที่มีหน้ามีตามารับอุปถัมภ์เสียก่อน จากนั้นจึงค่อยตกแต่งเป็นภรรยา แล้วแนะนำว่าให้ไปขอความช่วยเหลือจากขุนนาง เพราะตอนนี้นางได้รับการยกย่องจากเสนาบดีเคอ ดังนั้นจึงไม่น่าเป็นเรื่องยากอีกด้านโอหยางซี่ขอพบฉีมู่ โดยยกเรื่องภาพวาดงานเลี้ยงมาคุยกับเขา ซุนซานเหนียงกับเกิดเจ้าตี้ร้อนใจที่ป่านี้ยังไม่เจอเฉินเหลียน อีกทั้งยังติดต่อพระเอกไม่ได้ เพราะพรุ่งนี้ต้องนำเงินไปวางกับเถ้าแก่ภัตตาคาร มิเช่นนั้นโรงน้ำชาที่จำนองไว้ก็จะต้องหลุดไปด้วย นางเอกขอโทษซุนซานเหนียงกับเกิดเจ้าตี้ที่ลากพวกนางมาเดือดร้อน แต่ก็ยังไม่เชื่อว่าพระเอกจะมาเทพวกเราง่ายๆแบบนี้เขาคงมีเรื่องถึงยังติดต่อไม่ได้ ซุนซานเหนียงว่าอย่างไรแล้ว ตอนมาตรงจริงก็ไม่มีสมบัติอะไรติดตัวมา อย่างน้อยพวกเราก็มาเริ่มต้นกันใหม่ได้ นางเอกจึงว่าพรุ่งนี้นางจะไปขอร้องเถ้าแก่ให้ผ่อนผันไปก่อน ฉีมู่นำภาพที่โอหยางซี่ให้มาพิจารณาดู บนนั้นมีภาพผู้หญิงชื่อหลิวหว่านจริงๆ แต่ยังสงวนท่าทีว่าไม่เชื่อ ด่าว่าบังอาจใส่ร้ายฮองเฮา จะมีโทษเช่นไรรู้หรือไม่ โอหยางซี่เหมือนสุนัขจนตรอก เลยไม่กลัวโทษใดๆ บอกว่าภาพนี้เป็นของแท้ สามารถใช้เล่นงานเซี่ยวชินเหยียนได้ ขอรับรองด้วยชีวิตและยอมรับใช้ ชีมู่ว่าจะเลี้ยงสุนัขที่เคยมีเรื่องกับสกุลเก่า ก็ต้องดูว่าสุนัขนี้กินอะไร โอหยางซี่ยอมขายศักดิ์ศรีเป็นสุนัขเพื่อแลกกับการปลดเปลื้องตำแหน่งกงกวนกวน แล้วกลับเข้าไปมีตำแหน่งในราชสำนัก ด้วยการทำตามคำสั่งฉีมู่ทุกอย่าง ฉีมู่ทดสอบให้ไปกินดิน โอหยางซี่ทำตาม จึงบอกให้คนไปแจ้งราชครูเป้าอี ให้มารับราชโองการกับโอหยางซี่ รุ่งเช้านางเอกขอผัดผ่อนการจ่ายเงินที่เหลืออีกงวด เถ้าแก่ไม่ยอมและคิดว่าการค้านี้คงต้องล้มเลิกแล้ว นางเอกว่าถ้าล้มเลิก เงินมัดจำครึ่งหนึ่งที่จ่ายไปก็ต้องคืนมา แต่เถ้าแก่หน้าเลือดจะผ่อนจ่ายคืนให้ครบภายในหนึ่งปี นางเอกโมโหที่โดนเอาเปรียบ เถ้าแก่ก็ท้าให้ไปฟ้องศาล เพราะสัญญาไม่ได้ระบุไว้ว่าให้คืนเงินเวลาใด นางเอกไปปรึกษาตู้ฉางเฟิง ก็รู้ว่าโอกาสฟ้องชนะไม่มีเลย เพราะสัญญาไม่ได้เขียนไว้ ตู้ฉางเฟิงรู้สึกว่าตัวเองก็มีส่วนผิด จึงจะให้ยืมเงิน นางเอกขอบคุณ แต่ว่าเงินน้อยนิดที่จะให้ยืมมันไม่มีประโยชน์ นางเอกมาหาฉือผานเพื่อจะขอยืมเงินจากเขา เฮอเซอร์บอกนางเอกว่านายเขานิสัยเหมือนเดิม อะไรยอมได้ก็ยอม นางเอกกล่าวขออภัยฉือผานที่เคยล่วงเกิน ฉือผานค่อนขอดว่ามีแฟนรวยอย่างพระเอกจะมาขอร้องเขาทำไม หรือว่าโดนผู้ชายทิ้งจึงหมดหนทาง นางเอกเอ่ยปากขอยืมเงินสามร้อยก้วน ฉือผานให้โขกศีรษะขออภัยสามครั้งจะตกลงช่วย เมื่อนางเอกคำนับเสร็จกลับบอกว่าทำลวกๆขอไปที แล้วให้ร้องเพลงคิดถึงสามีจะยอมให้ยืมเงิน นางเอกไม่ถนัดร้องขอเต้นรำแทน จากนั้นก็ได้รำบทบาทฮูหยินที่คิดถึงสามีไปออกศึก ฉือผานตะลึงในท่วงท่าอันงดงาม แต่ยังปดว่าไม่พอใจ นางเอกชักสีหน้า ให้คำนับก็คำนับแล้ว รำก็รำแล้ว หรือจะเบี้ยว ฉือผานจึงสั่งให้ลูกน้องไปนำเงินมา แล้วขอของประกันเป็นปิ่นปากกาลังไฟที่พระเอกให้ไว้ ทำท่าทางกระลิ้มกระเหลี่ย ถูกพระเอกทิ้งแล้วก็ไม่เป็นไร มาเป็นคนรักของเขาดีกว่า นางเอกตบเข้าที่หน้า แล้วบอกว่าหน้าตาอัปลักษณ์แต่กล้าฝันหวาน สักวันจะมาทวงความอัปยศนี้คืน นางเอกเดินออกมาด้วยความรู้สึกทั้งแค้นทั้งเสียใจ นำปิ่นปักผมมาล้าง ก้มหน้าร้องไห้ที่บ่อน้ำ ร้องเสร็จก็ฮึดสู้ ไปหาเถ้าแก่ร้านภัตตาคาร นำตั๋วจำนำเปล่ามาให้ แล้วคว้าปิ่นปักผมจ่อคอ เรียกเงินมัดจำที่ควรต้องคืน คิดว่าผู้หญิงอย่างนางฆ่าคนไม่เป็นหรอ ตอนนี้นางสิ้นเนื้อประดาตัว ถ้าไม่คืนเงินส่วนของนางมา ก็อย่าหวังจะมีชีวิตอยู่เลย เถ้าแก่กลัวจะลนลาน จึงเรียกเด็กนำเงินมาคืนให้ นางเอกปรึกษากับซุนซาเหนียงจะนำเครื่องประดับที่มีไปขาย ขอยืมเงินตู้ฉางเฟิงอีกนิดหน่อย เพื่อไปไถ่โรงน้ำชาคืนมา ขอเพียงโรงน้ำชายังอยู่ ยังมีทางหาเงินได้ เกิดเจ้าตี้ว่าขายแค่ภาพวาดก็ได้แล้ว ไม่ต้องขายปิ่นปะการังไฟนั่นหรอก นางเอกว่ามันก็แค่เครื่องประดับ อีกอย่างถ้ายังเก็บไว้ มันแทงตาแทงใจว่าโดนผู้ชายหลอกคนเดียวไม่พอ ยังจะเชื่อคนที่สองได้อีก แล้วหันไปบอกเกิดเจ้าตี้ว่าอย่าเอานางเป็นเยี่ยงอย่าง ปากบอกว่าต้องพึ่งพาตัวเอง แต่กลับฝากความหวังไว้ที่ผู้ชายอย่างเดียว เกิดเจ้าตี้รู้แต่ว่านางเชื่อฟังพี่ซานเหนียงกับพี่พ่านเอ๋อเพียงอย่างเดียว พี่พี่ทำอะไรนางก็ทำด้วย ซุนซานเหนียงว่าพวกเราสามคนร่วมมือกันเปิดโรงเตี๊ยมกันขึ้นมาใหม่ เชื่อว่าต้องกลับมายืนหยัดได้อีกแน่นอน ซุนซานเหนียงนำปิ่นปะการังไฟของนางเอกไปขาย เจอเข้ากับตู้ฉางเฟิงที่กำลังขายสมบัติเก่าของตระกูลพอดี เขาดึงปิ่นมาเก็บไว้ บอกอย่าเอาไปขายเลย ได้เงินไม่เท่าไหร่หรอก ให้เอากำไลหยกสมบัติของเขาไปขายแทนดีกว่า ถึงเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้ ซุนซานเหนียงเกรงใจไม่อยากรับ ตู้ฉางเฟิงว่าเรื่องนี้เขาที่เป็นคนกลางไม่ดูสัญญาให้ดี มีส่วนต้องรับผิดชอบ เกี่ยงกันไปมา เกิดเจ้าตี้เห็นว่าวุ่นวายนัก จึงดึงกำไลไปขายให้เสียเลย ซ่งอินจางนั่งรถม้าผ่านมา เห็นตู้ฉางเฟิงถือปิ่นปะการังไฟในมือ จึงคิดว่าพวกนางเอกอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินจึงจะลงไปดู ส่วนรู้จั่วว่าเขาจะส่งคนไปดูให้ แต่ตอนนี้ต้องไปร่วมงานเลี้ยงที่จวนสกุลหลินก่อน แล้วกำชับให้นางแสดงสุดฝีมือ เพื่อสร้างความประทับใจให้กับใต้เท้าหลิน เพื่อบางทีเรื่องไถ่ตัวเป็นไทยจะได้สำเร็จเร็วขึ้น เมื่อไปถึงงานเซินรู้จั่วขอตัวไปทักทายเพื่อนขุนนาง ส่วนซ่งอินจางทักทายสาวๆผู้ลากมากดีในงาน แต่ไม่มีใครทักตอบ จึงแอบไปยืนหลบอยู่ริมบ่อน้ำ เซินรู้จั่วมาตามให้เข้าไปหาใต้เท้าหลิน และให้ยิ้มทักทายเขา ซ่งอินจางรู้สึกอึดอัดที่ต้องมาคอยปั้นหน้าทักทายคนที่ไม่รู้จัก แต่ก็ต้องอดทนเพื่อจะได้เป็นที่เมตตาของขุนนางในงาน เมื่อพบกับใต้เท้าหลิน สายตาของเขาแทบจะกลืนนางไปทั้งตัว เขาถามว่าผีผานี้คือที่เสนาบดีเคอลงนามให้หรือไม่เซินรู้จั่วจึงหยิบไปให้ดูใกล้ๆ จากนั้นซ่งอินจางเริ่มบรรเลงผีผา เมื่อจบก็ขอตัวไปล้างมือ เพราะเมื่อกี้ถูกใต้เท้าหลินแตะต้องรู้สึกรังเกียจเซินรู้จั่วตามมาบอกว่าใต้เท้าหลินถูกใจมากซ่งอินจางว่านางไม่ได้ตั้งใจเล่น แถมบรรเลงผิดไปสองสามเพลงด้วยซ้ำ เห็นได้ชัดว่าใต้เท้าหลินไม่มีความรู้เรื่องดนตรีเอาซะเลยเซินรู้จั่วเกลี้ยกล่อมให้อดทน ยอมไร้ศักดิ์ศรีสักครั้ง เพื่อแลกกับการไถ่ตัวให้เป็นไทย ซ่งอินจางขอตัวไปเปลี่ยนชุด ก็พบกับจางหาวหาว ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบว่าไม่ค่อยเจอนางที่กองสังคีตเลย จางหาวหาวจึงบอกมีขุนนางที่ยังไม่มีคู่ครอง ยอมไถ่ตัวนางไปชิงโจว แต่งเป็นหลู่ฮูหยิน หลังเลิกกับฉือผาน นางรู้แจ่มแจ้งแล้วว่า ชื่อเสียงคณิกาอันดับหนึ่งอะไรนั่นไม่สำคัญกับนางเลย สู้มีชีวิตแบบคนธรรมดามีความสุขทุกวันดีกว่า จากนั้นก็เตือนซ่งอินจางว่าอย่าโดนเซินหรูจัวหลอกเอาได้ ในงานเลี้ยงซ่งอินจางนั่งคู่กับเซินหรูจัวดื่มเหล้าชมการแสดง จางหาวหาวส่งสายตาห่วงใยเป็นการเตือนอยู่ในที ผ่านไปสักพักซ่งอินจางรู้สึกไม่สบายตัวอยากจะกลับบ้าน แต่เซินหรูจัวว่างานยังไม่เลิก ถ้ากลับตอนนี้เท่ากับไม่ให้เกียรติใต้เท้าหลิน จึงให้สาวใช้พาไปพักผ่อนที่จวนในห้องสกุลหลินสักครู่แล้วกัน สาวใช้พานางไปนอนบนเตียง เซินหรูจัวเข้ามาปลุกเพื่อเช็คว่าจะตื่นไหม แล้วหันไปจุดใต้ซ่งอินจางลุกขึ้นมาฟาดเขาล้มลง คำเตือนของจางหาวหาวเป็นจริงเสียด้วย ก่อนหน้านี้จางหาวหาวมีเพื่อนในวงดนตรีที่เคยคบหากับเซินหรูจัว ก่อนจะได้ครอบครองผู้หญิงก็รักจนปานจะกลืนกิน แต่พอได้แล้วไม่ทันไรก็เบื่อหน่าย สกุลเซินแม้จะเป็นตระกูลดัง แต่ก็มาตกต่ำที่รุ่นเขา ตำแหน่งที่ได้มาก็เพราะประจบสอพลอ ทำงานสบายๆเป็นวันๆ มิหนำซ้ำพอเบื่อผู้หญิงแล้ว ก็มักเอามาขายให้ใต้เท้าหลินเป็นประจำ ซ่งอินจางจับเซินหรูจัวมัดมืออุดปาก คิดว่านางเป็นสมันน้อยที่จะจัดการได้ง่ายๆหรอ นางเติบโตในบ้านที่เป็นนักดนตรีในงานเลี้ยงมานักต่อนัก มีหรือจะไม่รู้ว่ายาปลุกกำหนัดเป็นยังไง แม้แต่ยาพิษนางก็แยกออก อีกอย่างลืมไปแล้วหรือว่าเคยแต่งงาน สามีคนก่อนก็ถูกนางฟ้องร้อง จนต้องโทษในประเทศไปชายแดน ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นหรือตาย นางเขียนคำสารภาพไว้แล้ว เหลือเพียงให้เขาประทับลายนิ้วมือไว้ วางใจได้ว่าหากภายภาคหน้าไม่มาหาเรื่อง นางก็ไม่เอาเรื่องเขาเช่นกัน จากนั้นก็ฟาดอีกทีให้สลบ แล้วเอาสาวใช้คนหนึ่งมานอนบนเตียงร่วมกับเขา จัดการเสร็จก็วิ่งฝ่าสายฝนหนีไป คืนนี้ฝนฟ้าคะนองสร้างความเสียหายกับบ้านเรือนในตงจิง ที่ร้านป้านเจอเมียนหลังคารั่ว ทั้งลมทั้งฝนพัดของในร้านพังเสียหายหมด นางเอกกับซุนซานเหนียงกอดคอกันร้องไห้ ซุนซานเหนียงว่าถึงหลังคาจะพัง แต่พื้นผนังยังดีอยู่ ช่วยกันเก็บกวาดก็ยังพอเริ่มต้นกันใหม่ได้ นางเอกอ่อนล้าเต็มที ซุนซานเหนียงเสนอว่าไม่ต้องไปไถ่ถอนร้านน้ำชานี้แล้ว เอาเงินที่มีอยู่คืนซ่งอินจางกับเกิดเจ้าตี้ แล้วกลับบ้านที่เฉียนถังกัน นางเอกท้อแท้คิดในใจไม่ควรมาตรงจริงแต่แรก ที่ท่าเรือฉือผานกับพวกช่วยกันเก็บกวาดและดูความเสียหาย ขุนนางเจ้าท่ามาถึงก็ถามหาคนดูแล แล้วสั่งให้ฉือผานซ่อมให้เสร็จภายในวันเดียว ดูก็รู้ว่ามาหาเรื่อง เพราะฉือผานใส่ซองแดงให้น้อยไป ไม่ทันไรขุนนางเจ้าท่าก็ใช้แส้ที่ถือมาตีไม่ยั้ง บอกตัวเองเป็นขุนนาง เขาเป็นชาวบ้านต้องเชื่อฟัง นางเอกพูดกับซุนซาเหนียงว่าสมน้ำหน้า คนเลวโดนคนเลวกว่ารังแก กำลังจะเดินจากไปก็ได้ยินขุนนางเจ้าท่าบอกว่าบัณฑิตเกษตรกรกรรมกรพ่อค้าพวกเจ้าเป็นคนลำดับต่ำสุดไม่มีดีสักคนแล้วบังคับให้ซ่อมเสร็จก่อนค่ำถือผานสุดทนฆ่าให้ตายวันนี้ก็ทำไม่เสร็จขุนนางเจ้าท่าชักดาบจ่อคอบังคับให้เลียโคลนที่รองเท้าให้หมดแล้วจะไว้ชีวิตนางเอกโพล่ไปว่าขุนนางเจ้าท่ามีอำนาจอะไรมาตรวจสอบอย่างไร้เหตุผลแถมจะฆ่าคนกลางวันแสกๆไม่เห็นกฎหมายบ้านเมืองในสายตาหน้าที่ซ่อมแซมท่าเรือนี้เดิมทีเป็นหน้าที่ขุนนางอย่างท่านที่พวกเราเหล่าพ่อค้าแม่ค้ายอมทำให้ก็เพราะตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณของฮ่องเต้ต่างหากเหล่าชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างเชียร์ว่าพูดได้ดีนางเอกพูดต่อว่าเมื่อกี้ด่าว่าพ่อค้าเป็นชั้นต่ำท่านอย่าดื่มเหล้าอย่าใส่เสื้อผ้าอย่ากินข้าวที่พวกเราพ่อค้าขายได้ไหมตรงจริงเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้เพราะเกษตรกรแรงงานพ่อค้าอย่างพวกเราตอนนั้นพวกท่านเหล่าขุนนางทำอะไรกันอยู่คนที่ต่ำช้าไม่ใช่พวกเราแต่เป็นคนที่ดูถูกพวกเราต่างหากขุนนางเจ้าท่าเถียงสู้ไม่ได้จึงจะใช้กำลังจับกุมซุนซานเหนียงรีบหยิบจอบร้องบอกว่าใครกล้าเข้ามาก็ลองดู แล้ว อี พี ที่สามสิบก็จบลงติดตามสามบุปผาลิขิตฝัน อี พี ถัดไปในคลิปหน้าช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ